สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนนะครับยี่ห้อ HuSH Professional เป็นมอเตอร์นะครับหรือสัญชาติ ไต้หวันนะ ปัตตาเลี่ยนนะครับ รุ่น HuSH เนี่ยหรือว่า เขา จะมีความพิเศษนะครับตรง เขาจะมีนะครับ ความจุของนะครับแบตเตอรี่นะ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็ช่างใหญ่รีวิวให้ดูสองตัวเลยนะนะครับ แล้วก็ เห็นไหม ก็คือ ในกล่องมีอะไรแถมบ้างอะ ก็จะมีรองฟันนะครับมีรองฟันแถมให้นะครับหนึ่งคู่นะ อะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับยาวสองเมตรห้าสิบมีฐานแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จนะครับแล้วก็มีอะไร มีแปรงปัดเศษผมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ แกะนะครับถ้าอยากจะแกะดูนะ ครับปัตตาเลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับลูกศิษย์ช่างใหญ่สั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ นะครับเปิดขึ้นมาเลยนะครับก็จะมีอะไร มีคู่มือนะครับเป็น ภาษา อังกฤษนะ แล้วก็อะไรครับ ในกล่องก็จะมีอะไรปัตตาเลี่ยนครับมาดู ห่อ นอนแอ่งแมงอยู่ใน ในถุงนะครับซีลอย่างดี นะครับแกะออกมานะครับ นะครับปัตตาเลี่ยน ก็ ข้อมูลนะครับปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับจะมีนะครับ ความจุนะครับ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแบบชาร์จได้นะ เวลาในการชาร์จนะครับ ชาร์จ สาม ชั่วโมงใช้งานต่อเนื่องได้ สาม ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะ เต็ม maximum ก็อยู่ที่ ห้า ชั่วโมงนะ แล้วก็ จะมีฟันรองแถมมาให้ด้วยนะครับฟันรอง ฟันรองจะมีเบอร์อะไรนะครับจะมีเบอร์อะไร นะครับมีเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่ เขาจะเขียนว่าไอ้เบอร์หนึ่งนะครับก็คืออะไรสามมิลลิเมตรนะครับ นะครับ เบอร์หนึ่งชี้ไปนู่นนะ ส่วนเบอร์อะไรเบอร์สองอ่ะ อยู่ที่หกมิลลิเมตรนะ นะครับแล้วก็อะไร เบอร์สามนะครับ อยู่ที่ เก้ามิลลิเมตรนะครับมันจะชี้ลูกศร นะครับแล้วก็อะไร เบอร์สี่ สิบสองมิลลิเมตรนะครับ วิธีนะครับวิธีใส่ รองฟันนะครับเอาซองใส่รองฟันเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งก็จะมีปุ่มเห็นไหม มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มด้านข้างนะครับก็เอาปุ่มกับร่องให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ ใช้นิ้วโป้ ขออภัยครับใช้นิ้วชี้กับนิ้วนิ้ว กลางประคองไว้นะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งัดง้างออกมานิดนึงง้างแล้วก็นะครับบิดกดนะครับใช้ ใช้นิ้วโป้ขวานะครับกดลงไปนะครับก็ล็อกแล้วนะแน่นปึ๊กนะครับใส่ไม่ยากสำหรับมือใหม่ นะครับก็ค่อยๆใส่ค่อยๆงัดตอนตอนออกก็งัดออกง้างออกง้างนะครับง้างไม่ต้องกลัวมันหักนะมันเหนียวมากนะมันไม่ได้หักง่ายๆนะ นะครับ นะครับใส่แค่นี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นรองฟันเบอร์อะไรเบอร์สองก็แค่เปลี่ยนด้าน ปึ๊บนะครับแล้วก็ง้างงัด แค่นั้นเองลงล็อกแล้วแป๊ก แน่นๆนะครับไม่ไม่ขยับครับถึงเอาไปทำงานนะ นะครับแล้วก็อะไรตอนเราออกก็ออกง่ายๆนะครับ สวมรองฟันให้ดูนะครับ นะครับ เบอร์สามนี่ ง่ายนิดเดียวง่ายๆง้างออก นะครับเปลี่ยน ไปฝึกนะครับฝึกทำอย่างที่ช่างใหญ่บอกนี่แหละ ไปฝึกนะมันไม่ยากนะครับแน่นปึ๊ก ก็ดีครับ นักออกแบบเขาออกแบบมาให้เลย รองฟันจะได้ไม่ต้องหากันเยอะไม่วุ่นวาย สองอันนี้ก็ต้องมีทั้งสี่เบอร์นะครับมาฟังมาฟังดูนะครับเสียง ได้ยินเสียงไหมเอ่ยเอาใหม่ นะครับเสียงนุ่มครับมอเตอร์แรง นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มีวงกลมแล้วก็ขีดเหมือนเลขลบนะครับแล้วก็อะไร speed ความเร็วมีทั้งหมดห้า speed นะเดี๋ยวช่างใหญ่ปรับให้ดู นะครับมีทั้งหมดห้า speed นี่คือต่ำสุดนะ นะครับ ความแรงนะครับอยู่ที่ ห้าพัน รอบนะครับแล้วก็ค่อยเร่งขึ้นไปนะครับ สองเห็นเห็นนี่เห็นไหม เห็นตรงสี่เหลี่ยมไหม ค่อยๆเร่งขึ้นไปนะครับ speed ที่สาม speed ที่สี่ speed ที่ห้า ฟังเสียงใหม่ เอานี่ต่ำสุด speed ห้าพัน รอบ นะครับ ห้าพันห้า หกพัน หกพันห้า เจ็ดพันห้า เห็นไหม นี่คืออะไรครับ ไฟเต็มนะ ทีนี้ เราต้องการจะอะไร ต้องการจะลดนะครับลดไอ้ รองฟันนะครับหมายความว่า ใบมีดอะเห็นใบมีดนะ มันจะระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็อะไรร้อน แล้วก็เห็นไหมมันจะบอกว่าตัวปรับหูเนี่ย มันจะมีทั้งหมดให้สาม สามระยะนะคืออะไร หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรและ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรนะ กดนะครับกดปลดล็อกปลดล็อกตรงนี้แล้วก็ดันไปข้างหน้า นะครับเราต้องการจะให้มันเหลือเท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าฟันศูนย์นะ กดแล้วก็ถอยหนึ่งแป๊กนะครับ หนึ่งจุดสาม สองแป๊ก สองแป๊ก หนึ่งจุดหก นะครับสามแป๊ก หนึ่งจุดเก้า เรียกง่ายๆนะครับว่าฟันอะไร ศูนย์ฟัน ศูนย์จุดห้า แค่นี้เองจำง่ายๆนะ สำหรับปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับคุณ คุณอะไรเอ่ย คุณนันทการนะครับอยู่ ตำบลหนองงูเหลือมนะอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็น ผู้สั่งมานะมีเจ้าของแล้วนะครับ นะครับแล้วก็อะไร นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างใหญ่ได้ทดสอบนะครับประมาณสิบกว่าหัวแล้วนะ มีความแรงนะครับต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ความนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ชิฟนะครับอัจฉริยะสัมผัสแรงต้านทานของใบมีดและเร่งความเร็วมอเตอร์นะ ก็มีจอแสดงผลนะครับเห็นไหมจอแสดงผล มันจะบอกนะครับว่าอะไรแบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับเนี่ย ไฟอยู่ที่อะไรร้อยแปดสิบนะครับนาทีนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่าไหร่หายไปนาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อะไรครับมี ระบบนะครับ ลดความร้อนในตัวมีแปรงปัดน้ำมันนะครับแล้วก็ประกันมอเตอร์หกเดือนนะ ก็นะครับนี่จะมีแท่นชาร์จนะแท่นชาร์จก็ เดี๋ยวช่างใหญ่จะมาชาร์จให้ดูเลยนะครับง่ายๆสายยาวเท่าไหร่สองเมตรห้าสิบนะเพียงพอ นะครับดู แท่นชาร์จดูหรูหรามาเห่าเลย นะครับถ้าเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับถ้ามันผิดด้านมันไม่เข้าอยู่แล้วนะครับก็จำง่ายๆว่าอะไรไอ้ตรงร่องข้างล่างเนี่ยข้างล่างนะครับมันจะไปอยู่ข้างล่างบิดค่อยๆบิดมาครับบิดมานะครับแล้วก็เสียบตรงเข้าไปเลย นะครับแล้วก็อะไรเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์เรานี่แหละนะครับ แล้วก็อะไรแล้วก็ นะครับเอาปัตตาเลี่ยนมามาตั้งเลยนะครับก็รูนะครับรู นะครับ ให้มันตรงกันนะครับก็วาง ปั๊บนะครับเห็นไหมเห็นไฟมันวิ่งไหมสถานะไฟวิ่งอันนี้เขาเรียกว่าชาร์จไฟเข้านะ นะครับก็ชาร์จทิ้งไปเลยสามชั่วโมงนะ ถึงมันจะบอกไปที่ร้อยแปดสิบองศาร้อยแปดสิบนะครับนาทีก็จริงนะครับแต่ว่าวันแรกที่เอาไปชาร์จทิ้งไปเลยสามชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราก็พอใช้งานเสร็จแล้วก็มาชาร์จให้มันเต็มแล้วค่อยเก็บไว้นะครับอย่าลืมนะครับว่าอะไร หยอดน้ำมันนะครับก่อนที่จะใช้งานนะครับก็ปัดเศษผมออก ทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมันมันจะมีน้ำมันแถมมาให้นะ หยอดก็ หยอด หนึ่งจุด สองจุด สามจุดหรือต้องการความเร็วก็หยอดปื้ดเดียวเลยนะครับ น้ำมันออกยังไงน้ำมัน น้ำมันเนี่ยก็หมุนถอยหลังมาแล้วก็งัดงัด นะครับงัดงัดงัดออกแล้ว มันจะมามันเหมือนเข็มฉีดยานะครับหยอด หยอดปื้ดนะครับยาวๆไปเลยนะครับ หยอดไปเลยนะ นะครับเดี๋ยวมาดูนะความคมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวช่างใหญ่ ทดสอบความคมให้ดูนะครับ เศษผมนะครับ เศษผมจริงนะดูเลยปรับเป็นฟันศูนย์นะครับเปิดเครื่อง นะครับ ช่างใหญ่ชอบตรงที่ว่ามันอะไร มันไถต่อเนื่องได้นะครับ สามชั่วโมงแรงๆนะครับใช้มุมด้านขวาตรงกลางครับด้านซ้ายปัตตาเลี่ยนนะครับรับคมเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้ นะครับ นะคม ใช้วิธีเกานะครับ นะครับ หวานเจี๊ยบครับ คมทุกมุมทุกมุมนะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่สั่งซื้อปัตตาเลี่ยนมา ช่างใหญ่ก็จะดูแลนะครับความพร้อมในการใช้งานนะ ก็ขอขอบคุณนะครับคุณวลัยลักษณ์ ขออภัยครับไม่ใช่คุณวลัยลักษณ์นะคุณนันทการนะครับอยู่ โคราชนะนครราชสีมานะครับที่สั่งซื้อเข้ามาช่างใหญ่จะให้ทีมงานจัดส่งให้ด่วนเลยนะวันนี้นะครับในรอบ รอบแรกของเคอรี่นะครับคือรอบเช้า นะครับเคอรี่ช่วงนี้มีการปรับนะครับเวลาเร็วขึ้นนะครับจากการส่ง รอบเช้าเป็นไม่เกินบ่ายสองโมงนะ ไม่เกิน สิบสี่นาฬิกาเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาอยากจะได้ปัตตาเลี่ยนนะครับก็ให้สั่งซื้อเข้ามานะครับก็ ช่างใหญ่ก็จะมีนะครับบริการหลังการขายอยากจะได้อุปกรณ์ตัดผมไม่ว่าจะเป็นปัตตาเลี่ยนตัดผมปัตตาเลี่ยนมีสายไร้สายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะ เฉพาะตัวที่มีอะไร มีการการันตีนะครับคุณภาพนะครับช่างใหญ่ถึงจะแนะนำลูกศิษย์ลูกหานะ ตัวไหนที่ไม่ผ่านนะครับช่างใหญ่ก็จะไม่แนะนำมันเสียเวลา นะครับตัวนี้ก็ช่างใหญ่ให้ร้อยคะแนนเต็มเลยนะครับ ใช้ดีครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปตัดผมนอกสถานที่หรือที่ร้านที่ วัดที่ชุมชนนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะให้ลูกศิษย์ไถต่อเนื่องไปเลยนะ นะครับทดสอบความอึดของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับไอออนนะว่า มันไถแบบสุดๆไปเลยเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเนี่ยสามชั่วโมงสิบหัวเนี่ย เขาอยู่ไหมนะครับแต่ช่างใหญ่ได้ทดสอบไปทั้งหมดเจ็ดหัวนะวันนั้นก็ผ่านนะเยี่ยมครับและลูกศิษย์ลูกหาก็ใช้หลายคน นะครับอยากได้ก็โทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้เราจะก้าวข้าม วิกฤตไปด้วยกันนะครับตัดผมที่บ้านตัดผมกันเองนะครับก็ ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับก็บางท่านก็อยากจะตัดผมกันเองนะครับตัดให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับตัดให้สามี นะครับหรือว่า ตัดให้เพื่อนบ้านพรรคพวกนะครับก็เอาไปใช้ได้งานเอาไปใช้งานได้เลยไม่ผิดหวังครับตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นนะครับ ยี่ห้อ HuSH Professional นะครับรหัส ตัวของมันก็คือ Cool System นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ E X T วันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ